หมกสมองงัวครับอ้าย
ฮะ
สมองงัว
น่องงัว
สมอง
สมอง โอ้ สมองงัว โอ้ย เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งที่คนรถมักมาจอดกินข้าวครับ พนักงานขับรถตู้ รถแท็กซี่ สามล้อ มอไซค์ พนักงานส่งเมสเซนเจอร์ และอาชีพต่างๆ ครับ มักมาจอดกินข้าว มื้อนี้สิพามาเลาะถนนมักกะสันเลียบทางรถไฟครับ หากินของแซ่บๆ อาหารอีสานบ้านเฮา มาสิพาไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ครับ ถนนเส้นนี้ก็คนสิมากินหลาย คือมันจอดรถง่ายครับ จอดได้สองข้างทางเลยครับ โอ้ ข้างหน้าก็สิมีร้านอาหาร โอ้ สองฝั่งจอดรถได้สะดวกสบาย มันจอดรถง่าย แล้วก็ร้านอาหารก็หลาย สิพาไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่ บางร้านเขาก็หยุดครับมื้อนี้ เรากำลังย่างอิหยัง กำลังเตรียมเตาเตรียมมันย่าง ก็สิมีร้านต้มเลือดหมู ข้าวเปล่า แซ่บคือกันครับร้านนี้ ร้านใดบ่อั้นเลยข้าวเปล่าร้านนี้ นี่พี่น้องมานั่งกินหลาย อู้ ร้านพุ้นก็มีพุ้น อันนี้ร้านนี้ก็แซ่บ ปิ้งย่าง เหลือหยังแหน่ล่ะอ้าย
ปั่นลองเถอะ ขายของไก่
พี่ เรามีฮอดลาบกับก้อยครับ
สวัสดีครับ
เอา
แล้วลาบเป็ดอ้าย แกงขี้เหล็ก แล้วก็ต้มขม ต้ม
เหลือลาบเป็ดบ่
ตกหมู
ตกหมู อีหยัง อีหยังนี่ อีหยังมันนี่อ้ายนี่ ม้ามมันบ่
แม่น
หมกอีหยังนี่อ้าย ฮะ อ้ายหมกหยัง
หมกสมองงัวครับอ้าย
ฮะ
สมองงัว
น่องงัว
สมอง
สมอง โอ้ สมองงัว โอ้ย อุ้ย
แซ่บเลย
บ่เคยกินจักเทื่อ
ลองมึงเลย
โอ้ ฮะ
แซ่บ
มันมันดิ
แม่น
โอ้ บ่กล้าลอง
เอื้อยเรามาเป็นยังไง ตำนี่เรากินดี
บ่ ไป ผมเอาลาบเป็ดดีกว่า เอาลาบเป็ดบ่ บ่กล้า บ่กล้า โอ้ย นี่ม้าม ไอ้กบย่าง
แซ่บเลย
โอ้ ปลาหลด
ก็มี
ก็มี โอ้ มีแตะหมก มีแตะหมกไอ้สมองเบิดบ่นี่ โอ้ โอ้ บ่กล้าลอง เดี๋ยวให้ทำใจก่อน ให้ทำใจมือใหม่ก่อน <laughs> บ่ อ๋อ ว่าแตะน่องงัว โอ้ <laughs> สมอง ไปยังไง โอ้ หมกมัน นี่ เขามีแจ่วพร้อม เออ โอ้ แจ่วอย่างหลาย เอาผสม โอ้ มีฮอดแนวแก่ มีฮอดแนวแก่พร้อม
3,000 กว่าพุ่นล่ะ
โอ้ นั่ง เขาก็นั่งอยู่พุ่นละครับผม งาม ก็ถือถ้วยมานั่งกินอยู่พี้ น้ำก็บริการฟรี ร้านนี้ยังในร้านชื่อ
เลย ร้อยหนึ่งคนเดียวเฉย
ร้านอีสานริมทางนะครับมีอาหารอีสานหลายอย่าง
คือว่าเราว่า บอกเลย
ตัวเด็ดแต่ว่าไอ้จอยบอกว่าแม่เราเขียนให้แต่หันมือดวงว่าซั่น
ผู้ใดผ่านไปผ่านมา มาได้ครับ สั่งไปแล้วเมนูหนึ่ง
เขียนให้ตัวเจ้าของไปซื้อตัวบ่ถูกเนาะ
ลาบเป็ด
รถที่อ้วนน่ะ
โอ้ต้
ล็อกล้อไปบ่บัดนี้ขี่ไปล่ะ
มเราก็เป็นตาแซ่บ
เบรกข้างๆเลยว่าซื้อทะเบียน
อีหยังนี่ครับ โอ้กำลังนึ่งข้าวเหนียวโอ้เรามีครบเลยอาหารอีสาน
มอไซค์ เรื่องมอไซค์
ตำลาบก้อย
4 1 4 3 4 1 4 4 3 1 3
อ๋อร้านเพิ่นก็สิเป็นคือกันครับ
มึงเบิ่งไปเนี่ยนั่นน่ะจอด
โอ้ร้านเพิ่นก็แค่แล้วคล้ายๆกัน
ด้วย สวัสดีครับ
เจ้าก็มาจอดหลายพูน
แล้วแกงขี้เหล็กแล้วต้มผมต้มแซ่บ
โอ้ โอ้รถจอดมาจอดกินข้าวหลายสองข้างทางช่วงนี้ก็
เอา
เป็นช่วงพักรถครับ
อบหมู
ในช่วงกินข้าวของคนขับรถเขาก็สิมากิน
มึงเรื่อยๆรถจอดนั่นน่ะ
ที่
มันเป็นหยัง
อันนี้มึงเรื่อยทะเบียน แต่ว่าหลายดอกในน้อยเดียวนึง
เรากำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดสดๆเลย
500-500แหละ
โอ้ยสองเบิด 1,000พุ่นล่ะ
ลาบเป็ด
โอ้ยเงินหลายเพราะสิได้อันนั้นก็บ่ได้
โอ้ ลาบ เป็นตาแซ่บหอม เหนียว
เอาหัวเนาะไอ้ดอก
โอ้เราได้ครบแต่ว่า
ครับ
เอาข้าวเหนียวนำได้ห่อหนึ่ง
ครับผม
โอ้ของแท้เหล้าเหล็ก
แก่นี่เปียกแก่
<laughs>
แก่
หิวหิวบ่ได้หิวนอนหิวนอนเลิกงานก่อนเลิกงานก่อน <laughs> งานนี้บ่ไหว
แรกก็น่ะลาบ่ผ่านเนาะ
<laughs>
เนี่ยใจได้สามขวดใหญ่พ่อ
เออ
ต้องกินหลาย กาว่าถึงคนละขวดกูละขวดใหญ่พอดี
ได้ แล้วต้มค่ะโต๊ะลาบหมู
ครับ
ใส่ป่ะ
มาได้อยู่ดอก
ตื่นแล้วเนาะ
มาได้อยู่ดอกครับ เสร็จแล้ว มาเลย ได้เวลากินข้าว โต๊ะนั่งครับ โต๊ะนั่งกินอาหารเดี๋ยวโต๊ะกัน โอ้ ลาบเป็ดลาบเป็ดข้าวเหนียว นี่ที่เด็ดอยู่พี่ ปูอันนี้แก้วแมงดา แก้วปลาร้าสับ แก้วปลาน้อย แก้วบะขาม แก้วพริกสดพริกกระเทียมให้ฟรี นี่ ผักให้ฟรี มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันแซ่บๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับกินข้าวก่อนพี่น้อง